เครื่องรางของขลัง ช่องต้องมนต์ตอน ช้องหมูป่า ช้องหมูป่า ใช่ว่ามีเงินแล้วจะได้ครอบครอง ในสมัยโบราณ เหล่าขุนโจรชื่อดังมากมาย มักจะมีสิ่งนี้ติดกายอยู่เสมอ นั่นก็คือช้องหมูป่านั่นเอง ช้องหมูป่านั้นเชื่อกันว่าทำให้คงกระพัน ฟันแทงไม่เข้าเป็นมหาอุด แม้แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจบ้านเมือง ก็ไม่สามารถจักทำอันตรายหรือปราบปรามขุนโจรเหล่านี้ได้ เนื่องจากมีของดีที่ชื่อว่าช้องหมูป่านั่นเอง แต่ในปัจจุบันนี้ ช้องหมูป่านั้น นับว่าหายากขึ้นทุกที จากจำนวนตบะแก่กล้าของหมูป่าที่นับวันมักจะอยู่ในป่าลึก และไม่ค่อยมีผู้พบเห็นมานานนักแล้ว โดยมีความเชื่อของช้องหมูป่า ที่มีที่มาแตกต่างกันออกไปหนา บ้างก็เชื่อว่า ช้องหมูป่านี้เป็นเส้นขน อันพิเศษของหมูป่าที่ขึ้นอยู่บริเวณตัวของหมูป่า โดยเฉพาะที่บริเวณหัว หรือหว่างคิ้วของหมูป่าที่มีตบะแก่กล้ามีความยาวเป็นพิเศษ นักไสยศาสตร์เชื่อกันว่าเป็นของขลังชนิดหนึ่ง ที่มีอิทธิฤทธิ์ด้านคงกระพันฟันแทงไม่เข้า เป็นมหาอุด ส่วน อีกกลุ่มหนึ่งก็มีความเชื่อว่า ช้องหมูป่านั้น คือขนที่ยาวเป็นพิเศษของหมูป่า โดยเฉพาะหมูโทนขนาดใหญ่ ซึ่งหมายถึงหมูตัวผู้ ที่ชอบหากินอยู่เพียงลำพัง มีความองอาจทรนง มิเกรงกลัวแม้แต่เสือ มันจะมีขนเหนือสันหลังขึ้นมาถึงโหนกคอลักษณะยาวเป็นพิเศษ เหมือนหางเปียย้อยลงมาตรงหน้าผาก ยาวจนถึงปากของมัน หมูป่านั้นก็จะคาบช้องของมันเอาไว้ตลอดเวลา โดยลักษณะคือการพันเอาไว้กับเขี้ยวด้านใดด้านหนึ่ง ซึ่งมีความเชื่อกันว่า ช้องหมูป่าแบบนี้จะมีความคงกระพันเป็นสุดยอดมหาอุด คุ้มครองทั้งหมูที่เป็นเจ้าของช้อง และคนที่มีช้องของหมูป่าไว้ครอบครอง ส่วนความเชื่อของกลุ่มหลังสุดนี้มีความพิสดารน่ารับชมรับฟังยิ่งนัก เชื่อกันว่าช้องหมูป่านั้นเป็นขนที่ขึ้นอยู่บริเวณลูกอัณฑะของหมูป่า หรือบางท่านอาจจะเคยได้ยินว่าเรียกว่าขนเพชรหมูป่า ก็น่าจะเป็นได้ เหล่านี้จัดเป็นลักษณะพิเศษเมื่อเกิดขึ้นมาแล้ว หมูป่าโทนที่ชอบออกหากินตัวเดียวไม่เกรงกลัวสัตว์ป่าตัวใด จะใช้ปากแลฟันเลียกัดขนของมันมาไว้ในปาก ตวัดและเคี้ยวด้วยน้ำลาย จนขนเหล่านั้นรวมตัวกันเป็นวง หรือมีลักษณะ ขมวดกลมๆหรือวงแหวนดังรูปที่เห็น หมูก็จะรักษาขนนี้ไว้ในปากตลอดเวลา ขนของหมูป่าที่เชื่อว่าเป็นช้องหมูป่านั้นมีหลากหลายสีแตกต่างกันไป ไม่ว่ามันจะกินอะไรมันก็จะซ่อนขนเหล่านี้ไว้ในปากอย่างประหลาด หมูป่านั้นจะมีความคงอยู่คงกระพัน ซึ่งพรานในสมัยก่อนเชื่อว่า หมูตัวใดที่ถูกลูกกระสุนปืนนายพรานยิงไม่เข้าหมูตัวนั้นจะเชื่อว่ามีช้องหมู ดังนั้นพรานป่า นักล่าไสยศาสตร์จอมขมังเวทจึงคอยติดตามหมูตัวที่พบเห็น สิ่งที่จะแย่งช้องหมูจากมันได้นั่นก็คือต้องคอยจนมันกินน้ำ ตอนกินน้ำนี่เองเป็นเพียงตอนเดียวที่หมูป่าผู้ทรนง จะคายขนหรือที่เรียกกันว่าช้องหมูป่า ออกมาวางไว้บนโขดหินบ้าง บนขอนไม้บ้างเพื่อให้มันได้กินน้ำอย่างสะดวก และเมื่อมันคายช้องหมูออกแล้วผู้ที่ต้องการขนไม่ว่าจะเป็นนายพรานจอมขมังเวทนักไสยเวทต่างๆก็จะทำการยิงหมูตัวนั้น แล้วจึงค่อยไปเก็บเอาช้องหมูมาเป็นเครื่องรางของขลังติดตัว โดยมีความเชื่อดังที่กล่าวไปว่าจะทำให้ปืนยิงไม่ออกยิงไม่เข้า แต่ต้องพกติดตัวไว้ตลอดนะ ห่างได้ไม่มาก แค่1 วา แค่คืบ แค่ศอก ก็จะไม่สามารถคุ้มครองป้องกันได้ เป็นเช่นนั้นแล เรื่องเล่าของช้องหมูป่า และทุกท่าน เคยพบเห็น หรือได้ยินได้ฟัง เรื่องราวเหล่านี้บ้างหรือไม่